สวัสดีจ้าลูกๆหลานๆพี่ป้านะลุงก็ดีใกล้ไกลก็ดีนะวันนี้ คุณยายจะชวนมากิน หมู
ยำหมูกรอบนะครับ
เอ่อยำหมูกรอบ
อ้าวยกโชว์ยกโชว์หน่อยไหนอะไร
นะอ่าอันนี้นะ เอออันนี้มีเมนูนี่ นี่ยำยำหมูกรอบ
กรอบเปล่า
อ่ากรอบ
ไม่กรอบ
อ่าหุยบอกไม่กรอบ
เนี่ย เออ อันนี้นะนี่นะดูคุณยายกินนะอืม อืม
คุณยายจะเคี้ยวข้าวหรือเปล่าไม่รู้
ยายเคี้ยวไม่เข้ามันแข็ง
กรอบ
เมนูเมนูวันนี้ของใครของใครเป็นคนทำฮะ
อืม ของครัวลุงเด่น
ครัวลุงเด่นมีเครื่องเคียงมากเครื่องเคียงโชว์หน่อย
อ่า อ่า
อ่ามีผักนี่ครับผักผักโหระพาอ่า
อ่ามีมีผัก โหระพา
อ่า
อ่า กินแล้ว
นนครับ ทำให้เพื่อนๆครับเพื่อนๆมากิน
อร่อย อ่า
นี่ครับ
ครับนี่
อ่านี่เพื่อนติดใจมากเลยเลยต้องมากิน
นี่
เยี่ยมมากเลยรับรองแซ่บเวอร์
ลุงเด่นหายไปนานครับเนื่องจากโควิดนะครับระบาดแถวบ้านลุงเด่น
อ่า อืม
เออเลยทำคลิปห่างๆหน่อย
แล้วก็เวลานี้นะคุณยายก็
กูไม่มาแล้วเฮียนบอก
มาชวน ลูกๆหลานๆมากินด้วยกันอีกรวมญาติกันอร่อยมากๆเลย เนี่ย อ้ำอ้ำ
อ้ามคุณยายอ้ามน่ะครบไหวหรือเปล่าไม่รู้
อ้ำ หบไม่แหลกมันไม่มีฟัน
ไม่เห็นได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบเลยอ่ะกรอบอ่ะ เสียงกรอบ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 ไปไหนอ่ะ
เจ็บเอิงแซ่บเวอร์เปรี้ยวจิ้ว
เออ
คนคนเคี้ยวไม่มีฟันเอาเหงือกบดเอา
อืมอร่อยก็เขาก็อยากสนุกกับลูกๆหลานๆนะอย่าถืออย่าสานะ
ไว้ลุงเด่นจะสรรหาเมนูใหม่ๆมา
เออ ถ้าชอบใจก็
ลง
กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะมาให้ T.ton คนติดดินด้วย อืมอร่อยมากๆแซ่บอีหลีแซ่บเวอร์
อ่าลองโชยทำโชยทำโชยครับ
อืม
โชยครับ
นี่นะ
ต้องเคี้ยวให้ดังกรอบเลยนะ
อืมแล้วก๊อฟก็ฟันหัก โอ้ยเจ็บเหงือกแล้วยายลาก่อนแล้วนะบ๊ายบาย